สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปที่ สี่ การเขียนโปรแกรมวาดรูป ในคลิปนี้คุณครูจะได้ทำใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด วาดรูปหกเหลี่ยม เราไปทำใบกิจกรรมกันเลยค่ะ แล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของการเขียนโปรแกรมวาดรูปแล้วนะคะ จากที่คุณครูได้ฝึกเขียนโปรแกรมการวาดรูปขั้นบันได การวาดรูปสี่เหลี่ยม และการวาดรูปห้าเหลี่ยมในโปรแกรม Scratch และคุณครูยังได้เรียนรู้วิธีการคำนวณมุมองศาในการเลี้ยวของการเขียนโปรแกรมวาดรูปหลายเหลี่ยมอื่นๆ จากนี้ค่ะ จะให้คุณครูทำใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด วาดรูปหกเหลี่ยม ใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด นี้คุณครูสามารถดาวน์โหลดได้จากบทเรียนนี้ค่ะ คุณครูพร้อมที่จะไปทำใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด การวาดรูปหกเหลี่ยมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำใบกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด วาดรูปหกเหลี่ยม ต้องการเขียนโปรแกรมเพื่อให้ตัวละครวาดรูปเป็นรูปหกเหลี่ยม ดังตัวอย่างผลลัพธ์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ เมื่อคุณครูเห็นผลลัพธ์ที่ต้องการแล้ว นำผลลัพธ์นี้ไปวิเคราะห์และเขียนขั้นตอนการทำงานก่อนการเขียนโปรแกรมจริงๆค่ะ ซึ่งจะต้องวิเคราะห์ดังนี้ค่ะ การเขียนโปรแกรมวาดรูปหกเหลี่ยม มีการวาดเส้นจำนวนกี่ครั้ง การเขียนโปรแกรมวาดรูปหกเหลี่ยม มีการเลี้ยวจำนวนกี่ครั้ง และเลี้ยวทำมุมกี่องศา เมื่อคุณครูวิเคราะห์และเขียนขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมแล้ว เราจึงจะไปเขียนสคริปต์โปรแกรมการวาดรูปหกเหลี่ยมกันค่ะ กด pause วิดีโอนี้ไว้เพื่อทำกิจกรรมการเขียนโปรแกรมการวาดรูปหกเหลี่ยมนะคะ คุณครูเขียนโปรแกรมการวาดรูปหกเหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูเฉลยในใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด กันนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ต้องการให้ตัวละครวาดรูปเป็นรูปหกเหลี่ยม ดังตัวอย่างผลลัพธ์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ จากผลลัพธ์นี้ค่ะ ทำการวิเคราะห์ข้อมูลได้ดังนี้ค่ะ การวาดรูปหกเหลี่ยมมีการวาดเส้นจำนวนหกครั้ง การวาดรูปหกเหลี่ยมมีการเลี้ยวจำนวนหกครั้ง การวาดรูปหกเหลี่ยมเลี้ยวทำมุมหกสิบองศาค่ะ เมื่อคุณครูได้คำตอบตามเฉลยนี้แล้วนะคะ เราจะไปดูสคริปต์การเขียนโปรแกรมในใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด กันค่ะ เฉลยสคริปต์โปรแกรมในใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดแปด วาดรูปหกเหลี่ยม จากโปรแกรมชุดที่หนึ่งนี้นะคะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบการใช้บล็อกคำสั่งวนซ้ำค่ะ ซึ่งคำสั่งที่ให้ทำซ้ำกันนั่นก็คือ เคลื่อนที่ หนึ่งร้อย สเต็ป หมุนขวา หกสิบ องศา และให้ทำงานซ้ำกัน หก รอบค่ะ ในบล็อกคำสั่ง repeat นี้นะคะ จะมีการใช้คำสั่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคำสั่งค่ะ ก็คือคำสั่งรอเวลาหรือคำสั่ง wait นะคะ ในการรอเวลาให้ตัวละครแสดงผลลัพธ์กำหนดให้มีการรอเวลาอยู่ หนึ่ง วินาทีค่ะ และในโปรแกรมที่สองค่ะ จะเป็นการเขียนโปรแกรมแบบใช้บล็อกคำสั่งวนซ้ำเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันตรงที่การเขียนโปรแกรมในแบบที่สองนะคะ จะใช้บล็อกคำสั่งการคำนวณทางคณิตศาสตร์การหาร ในการคำนวณองศาการหมุนค่ะ ใช้การหารแบบ สามร้อยหกสิบ หารด้วยจำนวนเหลี่ยม นั่นก็คือ สามร้อยหกสิบ หาร หก ค่ะ ทั้งสองโปรแกรมนี้นะคะ จะแสดงผลลัพธ์เหมือนกันค่ะ แต่ขั้นตอนการแสดงผลลัพธ์จะแตกต่างกัน คุณครูเห็นความแตกต่างของโปรแกรมทั้งสองโปรแกรมนี้ไหมคะ มาดูโปรแกรมในโปรแกรมที่หนึ่งเลยค่ะ จากโปรแกรมที่หนึ่งนะคะ จะสั่งให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หนึ่งร้อย สเต็ป และหมุนขวา หกสิบ องศาค่ะ ส่วนในโปรแกรมที่สองนะคะ จะให้เคลื่อนที่ไปด้านหน้า หนึ่งร้อย สเต็ป จากนั้นให้หมุนซ้าย หกสิบ องศาค่ะ แล้วเราจะไปดูการแสดงผลลัพธ์ของทั้งสองโปรแกรมนี้ในโปรแกรม Scratch กันนะคะ จากในเนื้อหาที่ผ่านมาค่ะ จะมีการเขียนสคริปต์โปรแกรมการวาดรูปหกเหลี่ยม สองโปรแกรมด้วยกันนะคะ โดยโปรแกรมที่หนึ่งค่ะ เราจะเขียนสคริปต์โปรแกรมให้กับตัวละครแมว และสคริปต์โปรแกรมที่สองค่ะ จะเขียนโปรแกรมให้กับตัวละครปูค่ะ เราจะมาดูผลลัพธ์ที่ได้จากการเขียนโปรแกรมในแบบที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ก็คือตัวละครแมวค่ะ สั่งให้แมวเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หนึ่งร้อย สเต็ป และหมุนขวา หกสิบ องศา ทำซ้ำกันจำนวน หก รอบนะคะ และใช้คำสั่งรอเวลาในการรอเวลาในการแสดงผลค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือตัวละครแมวเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หลังจากนั้นนะคะ หมุนลงด้านล่างค่ะ หกสิบ องศาค่ะ และต่อไปค่ะ คือผลลัพธ์ที่ได้ของตัวละครปูนะคะ ตัวละครปูสั่งให้เคลื่อนที่ หนึ่งร้อย สเต็ป จากนั้นให้ตัวละครปูเลี้ยวซ้ายนะคะ หกสิบ องศาค่ะ ดูผลลัพธ์ของตัวละครปูค่ะ ตัวละครปูทำงานอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าคุณครูต้องการที่จะให้ตัวละครปูทำงานช้าๆ หรือรอดูผลลัพธ์ที่ได้ของปูนะคะ ให้เราไปคลิกที่ปุ่ม Control ค่ะ เลือกคำสั่ง Wait นะคะ ในการรอเวลาค่ะ ใช้คำสั่ง Wait นะคะ หนึ่ง วินาทีค่ะ จากนั้นรันโปรแกรมค่ะ เพื่อดูผลลัพธ์ของตัวละครปูค่ะ ตัวละครปูเคลื่อนที่ไปด้านหน้า หนึ่งร้อย สเต็ป จากนั้นนะคะ หมุนขึ้นด้านบนก็คือหมุนซ้ายนะคะ ไปที่ หกสิบ องศาค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งทั้งสองโปรแกรมนี้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ออกมาแล้วเหมือนกันค่ะ แต่ขั้นตอนการแสดงผลลัพธ์นั้นจะไม่เหมือนกันค่ะ ก็คือต่างกันตรงที่คำสั่งที่ใช้ในการเขียนเท่านั้นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณครู จากที่คุณครูฝึกเขียนโปรแกรมและทำใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดเจ็ด และ หนึ่งจุดแปด มาแล้ว การเขียนโปรแกรมในโปรแกรม Scratch ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในการเขียนโปรแกรมถ้ามีการวางแผน หรือลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมก่อนการเขียนโปรแกรม รู้และเข้าใจหน้าที่ของคำสั่งจากบอกคำสั่งต่างๆในโปรแกรม Scratch แล้วนำมาเขียนโปรแกรม ก็จะทำให้โปรแกรมที่เราเขียนนั้นไม่มีข้อผิดพลาด หรือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นน้อยมากค่ะ และสุดท้ายนี้ก่อนจะจบเนื้อหาการเขียนโปรแกรมวาดรูป เราจะมาสรุปความรู้ที่ได้รับจากการเขียนโปรแกรมวาดรูป และการทำใบกิจกรรมที่ หนึ่งจุดเจ็ด และ หนึ่งจุดแปด กันค่ะ มีสาระสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง การ add extension การเพิ่ม extension เข้ามาไว้ในโปรแกรม Scratch คุณครูสามารถที่จะเพิ่ม extension ตัวอื่นๆเข้ามาไว้ใช้งานได้ วิธีการเพิ่ม extension จะเป็นวิธีการเดียวกันกับการเพิ่ม extension pen เข้ามาไว้ในโปรแกรมค่ะ สอง กลุ่มบอกคำสั่ง pen ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง คำสั่ง erase all erase all คือการลบทั้งหมด หรือการเคลียร์หน้าจอนั่นเองค่ะ สอง คำสั่ง pen down คือการจรดปากกา และ สาม คำสั่ง pen up การยกปากกา ส่วนคำสั่งอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มบอก pen คุณครูสามารถที่จะไปฝึกการเขียนโปรแกรมใช้คำสั่งอื่นๆนะคะ มาลองเขียนโปรแกรมในการเขียนโปรแกรมวาดรูปได้ค่ะ สาม บอกคำสั่งวนซ้ำที่อยู่ในกลุ่มบอกคำสั่ง Control ประกอบไปด้วยคำสั่งวนซ้ำที่หนึ่งคือ forever forever คือวนซ้ำแบบไม่สิ้นสุด และคำสั่งที่สอง คำสั่งวนซ้ำ repeat ค่ะ คือวนซ้ำแบบระบุจำนวนรอบ ในส่วนของเนื้อหาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย เรื่องที่สาม การเขียนโปรแกรม ในหัวข้อโปรแกรมวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเขียนโปรแกรมวาดรูปนี้เป็นเพียงตัวอย่างในการจัดการเรียนการสอนหนึ่งเท่านั้น คุณครูสามารถนำแนวทางการจัดการเรียนรู้นี้ไปปรับใช้ในห้องเรียนของคุณครูได้ค่ะ ขอให้คุณครูนำความรู้ที่ได้จากบทเรียนนี้นำไปฝึกฝน สร้างสรรค์ผลงาน และถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่าน ทั้งที่เคยเขียนโปรแกรมมาแล้ว และยังไม่เคยเขียนโปรแกรมมาก่อน ประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนด้านการเขียนโปรแกรมให้กับนักเรียนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ